สวัสดีค่ะพบกับเจนนี่นะคะที่ช่อง JanyGoRound ค่ะวันนี้เจนนี่นะคะพาเพื่อนๆนะคะมาทานข้าวหน้าเป็ดหมูกรอบกันนะคะ ที่ร้านนี้เลยค่ะ อันนี้ชื่อร้านอะไรเนี่ย
ร้านธงชัย
ร้านธงชัยใช่ป่ะแต่ว่าตรงนี้คือสาขาที่อะไรเนี่ยสาขา2เนาะอันนี้นะคะคือเป็นร้านที่แบบว่าเจนนี่อ่ะชอบมาทานนะคะ เพราะว่า เป็ดอะอร่อยมากจะบอกว่าเป็ดอร่อยมาก แต่จะแอบว่าสงสัยว่าทำไมเจนนี่จำชื่อไม่ได้คือผ่านไปผ่านมาไงแต่ว่าทานร้านนี้บ่อยมากเราค่อนข้างแบบว่าชอบเป็ดมากและที่สำคัญนะคะร้านนี้นะคะไม่ได้มีแค่เป็ดมีหมูกรอบด้วยเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะว่าหน้าตามันเป็นยังไง เป็ดที่นี่นะคะค่อนข้างที่จะแบบว่า เนื้อแน่นเขาสับมาเนื้อแน่นมากนะแล้วก็ชอบในตัวที่เป็นของน้ำราดของเขาอะค่ะน้ำราดของเขาอร่อยมาก เดี๋ยวมาดูกัน อร่อยมาก คือชอบตรงที่แบบว่าเป็ดที่เนี่ยเขาไม่เหนียวเกินไปแล้วก็ ความหลากหลายที่นี่มีหลายอย่างก็คือมีทั้งหมูกรอบหมูแดงก็มีเพื่อนๆสามารถแบบว่าเลือกซุปที่ทานได้นะคะอันนี้ก็จะมีเป็นซุปมะระเนาะแล้วก็บางทีก็จะมีต้มจืด ที่เป็นเต้าหู้ไข่อะค่ะบางทีก็จะเป็นต้มจืดที่เป็นหน่อไม้จีนก็มี วันนี้นะคะเจนนี่เลือกที่เป็นต้มจืดมะระมา อันนี้เป็นหมูกรอบนะ ที่นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆติดใจอ่ะ สามารถที่แบบว่า ซื้อเป็ดอ่ะเป็นตัวได้เลย หรือไม่หมูกรอบอ่ะเขาก็จะมีหมูกรอบที่เป็นแบบว่าชิ้นใหญ่ๆได้เหมือนกันก็เดี๋ยว เจนนี่ก็ค่อยพาเพื่อนๆไปดูนะว่าราคาที่เนี่ยมันเท่าไหร่ซึ่งที่เนี่ยถ้าสั่งเป็ดเป็นตัวใช่ไหมก็ให้เขาแล่ได้เลยหรือไม่ก็ทำแบบว่า เป็นแบบเหมือนทำเป็นครึ่งตัวหรือว่าแยกเฉพาะบางส่วนก็ได้นะสามารถบอกเขาได้ ในข้าวหน้าเป็ดนะคะนอกจาก เขาจะเสิร์ฟมาคือมีเป็ดเนาะแล้วมีข้าวแล้วเขาจะมีใบตัวนี้มาด้วย เขาเรียกนะ ผักบุ้งไทย เอามาแกล้มกัน ซึ่งรสชาติมันดีมากร้านนี้นะเป็นร้านเก่าแก่มากเลยอ่ะอยู่ใกล้ๆตรง ศาลหลักเมืองของทางจังหวัดจันทบุรีนะคะหากเพื่อนๆได้มีโอกาสมาที่จังหวัดจันทบุรีอ่ะแล้วมาแบบว่า ไหว้ที่ตรงศาลหลักเมืองค่ะก็แวะมาตรงนี้นะคะรับรองว่าเพื่อนๆนะคะได้กินทั้งอาหารที่แบบว่าอร่อยแล้วก็ได้ทำบุญด้วย มันต้องกินคู่กับไอ้นี่นะ กับผักนะ จะเข้ากันดีมาก เมื่อกี้ที่บอกว่าเจนนี่เลือกเป็นต้มมะระมาอันนี้เป็นมะระนะคะมะระที่นี่นะคะในนี้ก็จะมีเป็น กระดูกหมูเดี๋ยวลองมาชิมมะระก่อนแต่ถ้าเพื่อนๆชอบเป็นหน่อไม้จีนก็มีนะ แต่ว่าเขาไม่ได้มีทุกวันหน่อไม้จีน แล้วก็จะมีเป็นต้มจืดที่เป็นแบบว่าเต้าหู้ไข่ด้วยเด็กๆก็ชอบเพราะว่าในนั้นเขาใส่สาหร่ายด้วย คือแบบว่าต้องเป่าเยอะหน่อยเพราะว่าที่เนี่ยของเขาใหม่ อยู่ในหม้อซึ้งเลย เป่าน้อยไปหน่อย ยังร้อนอยู่ รสชาติไม่ขมนะมะระที่นี่เขาทำไม่ขมแล้วก็ที่นี่เขาจะมีกระดูกหมูให้ด้วยอ่ะชอบมากเลยกิ๊บเก๋กระดูกเขาใหญ่อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมานั่งกินกัน นี่นะคะ รับรองว่า เพื่อนๆต้องชอบแน่นอน นะคะวันนี้นะคะเจนนี่ก็ได้พาเพื่อนๆนะคะมาทาน เป็ดย่างที่นี่นะคะหากเพื่อนๆนะคะได้มีโอกาสมาที่จังหวัดจันทบุรีนะคะเจนนี่ก็แนะนำร้านนี้เลยค่ะร้านเป็ดย่างธงชัยนะคะรับรองเพื่อนๆนะคะอร่อยนะคะแล้วก็คุ้มค่ากับเงินที่เพื่อนๆนะคะได้เสียไปกับร้านนี้แน่นอนค่ะวันนี้นะคะเจนนี่ขออนุญาต กินก่อนเลยนะคะแล้วก็ยังไงฝากติดตามเจนนี่นะคะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับเจนนี่ด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเจนนี่จะได้นำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆดูใหม่เรื่อยๆนะคะว่า มีที่ไหนบ้างวันนี้เจนนี่ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ